ปัญญาแทรกเตอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่กำลังติดตามรับชมช่องรีวิวสินค้าปัญญาแทรกเตอร์นะคะ วันนี้พบกันนะคะกับการรีวิวสินค้าเข้าใหม่นะคะแทรกเตอร์จากค่ายคูโบต้านะคะ เป็นมือสองนะคะคันนี้แต่สภาพสวยเหมือนใหม่สภาพนางฟ้าเลยนะคะ กับ MU 4902 รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle ค่ะ เครื่องยนต์ 49 แรงม้านะคะ ระบบ Direct Injection นะคะ คันนี้ ใช้งานมาแล้วอยู่ที่ 697 ชั่วโมงการทำงาน สวยใหม่ใช้น้อยมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้ เป็นรุ่น M นะคะทำมา 49 แรงม้านะคะ ตอบโจทย์งานไร่นะคะ งานสมบุกสมบันนะคะ ท่านใดที่ต้องการรถที่แบบกำลังเครื่องนะคะสำหรับตัวรุ่น M นะคะ เอาไปใช้งานนะคะคันนี้มีรุ่นใหม่เข้ามาให้เลือกแล้วนะคะ กับ MU 4902 49 แรงม้า สภาพเดิมทุกจุดค่ะ จดทะเบียนปี 63 นะคะคันนี้ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงคู่ตัวมาให้ 2 ชิ้นเลยนะคะ เป็นชุดใบมีดดันดินและผานบุกเบิกนะคะ ตัวนี้เป็นรถใช้งานไร่มานะคะ เดี๋ยวจะทดสอบการใช้งานของรถให้ได้ดูกันค่ะ ท่านใดที่กำลังตามหานะคะแทรกเตอร์นะคะรุ่น M นะคะคันนี้ 49 แรงม้านะคะ ตัวใหม่ล่าสุดมือ 2 ยังไม่ค่อยมีออกมานะคะ สนใจก็เข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับสินค้าตัวจริงที่หน้าร้านกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยมีมาบ่อยๆนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้จัดไปนะคะ พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ในราคาอยู่ที่ 698,000 บาทต่อรองได้ค่ะ สนใจเข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับสินค้าตัวจริงที่หน้าร้านได้เลย ซื้อสินค้ามีบริการจัดส่งให้นะคะ สนใจก็สอบถามข้อมูลหรือ add ไลน์ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0875223883 0953399988 ค่ะ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวรายการไหนฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ